ขั้นตอนแรกก็ตักน้ำเติมในถัง ครับจะสังเกตแปลง แปลงที่ใช้ บานเย็นนะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือ อ่าความเขียว เขียวใบตั้งนะครับเห็นแตกต่างกันนะครับ ส่วนแปลงที่อยู่ขวามือนะครับก็คือแปลงที่ไม่ได้ใช้นะครับ อ่าสีใบข้าวจะแตกต่างกัน ยังออกเหลืองนะครับ ส่วนบานเย็นจะออก เขียวชัดเจน
เขียวสูงพุ่งครับ
เขียวสูงพุ่งเลยใช่ไหม
ครับ
แตกต่างกันเนาะ อันนี้ใช้ประมาณแปดวัน เจ็ดแปดวันละ
เจ็ดแปดวันนะครับ
อ่ายืนยันจาก เจ้าของแปลงนาคุณศักกุณา อ่าตอนนี้กำลังออกมาฉีด อีกแปลงหนึ่งนะครับเห็นแล้วชัดเจนแล้วว่ามันแตกต่าง ตอนนี้ให้ สกุณาลอง ถอนต้นข้าว อ่า นี่ฉีดได้เจ็ดวัน
ครับเจ็ดวันครับ
ประมาณเจ็ดวัน เรื่องใบเรื่องอะไรเป็นไงบ้างเรื่อง
ก็
สภาพภายนอกที่เราเห็น
ก็เขียวครับ จากเหลืองก็มันจะเป็นเขียวใบตั้งครับ
อ่าเขียวใบตั้งเนาะ
ครับ
แตกต่างจากแปลงที่ไม่ได้ฉีดยังไงบ้าง
ก็ผิดปกติครับ มันเขียวธรรมชาติ
อ่า อ่าเขียวธรรมชาติเนาะ